ที่ลานจอดรถหน้าห้างบิ๊กซีสุขสวัสดิ์ ดร.วรพันธ์ อธิการบดี ที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยพันตำรวจโทยงยุทธดวงวงศ์สารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธรพระประแดง ร่วมกันเป็นประธาน เปิดงานและปล่อยขบวนรถคาราวานผ้าป่าเพื่อการศึกษา พระประแดงสุพรรณบุรีจำนวน 40 คัน ณ โรงเรียนบ้านภูบ่องป่าขี ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสมทบกองทุนเพื่อการศึกษาของนักเรียน ในการจัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน จัดหาซื้อสื่อวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษา และเพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียน สำหรับโรงเรียนบ้านภูบองปาคี เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 107 คน 8 ห้องเรียน ตั้งอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติพุเตย สำนักข่าว PNN News รายงาน